เฮ้ยมึงชอบมันเหรอ
หนูว่าไก่ขัน
มึงกูดูก็รู้มึงก็ชอบเขา
มึง
แน่แน่
ว่าไป
ไอความรู้สึกที่แบบว่า รอเขาตอบแชทอยากคุยอยากไปหา มันเรียกว่าตกหลุมรักเปล่าวะ
นึกดูดีๆนะตกหลุมรักหรือตกหลุมพราง
แต่กูคิดว่า เขาก็น่าจะชอบกูนะ
เขาไม่ได้ชอบมึง แต่เขาชอบที่มึงอ่ะ ชอบเขาเจ็บมากี่รอบเมามากี่ลังแล้วคิดดี
ๆโอเค งั้นกูตัดสินใจแล้ว กูจะตัดให้ขาด
จะขาดสักแค่ไหนเชียววะ
ขาดเธอไม่ได้ หัวใจขอสารภาพ
นั่นไงกูว่าละ
รักเขา
กูใส่ใจละมึงบ่เห็นคาบัดนี้แหละนะ กูที่ใส่ขุมตามึงแทนทุนละ
ไม่ได้กินข้าวมาสองมื้อ ตายซื่อๆไปเฮ็ดหยังคือไม่ได้กิน
เมียบ่ให้กิน เขาให้กินแต่แนวอื่นก็ยังวะ
ให้กินแต่แนวอื่นจังไดเดี๋ยวนี้
โอ้ยมื้อก่อนนี่ข่อยไปเล่นน้ำหมู่ มันมาเห็นพอดีมันห่วงใส่เลย
มันว่าจังได
กินหลายๆเด้อเราหั่นว่าซั่น
โอ้ กินหลายๆเด้อเราหั่น
มื้อวานนี่หนักเลย
มันว่าจังไดเมียมึงหั่น
มันห่วงใส่ข่อยอีกคือเก่านั่นละมาหอดปึ๊บจึงเลย สแตกแต่เราหั่นละเด้อมึงว่าซั่น
นั่นแล้วสแตกแต่เราหั่นละเด้อมึง
จังว่าข่อยบ่ได้กินข้าวมาสองมื้อ
โอ้ยต่างบ่ตายนี่เนาะ
คำสั่งเมียเนาะผู้ใดสิขัดขืนได้
พี่บาสพี่บาสรักหนูไหม
รักสิครับ
แล้วพี่ว่ามันจะมีวันที่เราเลิกกันปะ
ไม่มีวัน
ทำไมอ่ะ
ก็พี่รักหนูไงพี่ไม่มีวันเลิกกับหนูหรอก
แล้วถ้าสมมติว่ามันมีวันหนึ่งที่เราต้องเลิกกันอ่ะ
มันไม่มีวันนั้นหรอกครับ
แล้วถ้าหนูเป็นคนบอกเลิกล่ะคะ
พี่ก็ตามง้อหนูพี่จะไม่มีวันเลิกกับหนูแน่นอน
แสดงว่าเราไม่มีทางที่จะเลิกกันเลยสินะ
จะมีก็แค่วันที่พี่ตายเท่านั้นแหละ
งั้นก็วันนี้เลยแล้วกัน กูเนี่ยจะเลิกกับมึงวันๆเล่นแต่เกม
สิริตั้งตารอแล้วกลุ้มใจฟังข่าววันนี้มากเลยอ่ะ
ข่าวนายกเหรอ
ไม่ใช่ ข่าวจากสิริไง เผื่อว่าสิริจะมีเลขเด็ด
ไม่สนใจข่าวอื่นเลยนะอีห่า
สิริ ก็ถ้าเกิดว่านายกเขาจะอยู่ต่อก็ต้องอยู่ต่อ เราก็ต้องเอาตัวรอดนะสิริข้าวของแพงอย่างเงี้ยก็ต้องทำงานต่อไปอะสิริ เผื่อสิริมีเลขเด็ดงวดนี้เผื่อจะรวยไง
รอมา8 ปีก็ต้องเลข8ไหม
8เลยเหรอ แล้ว อีกตัวหนึ่งอะ
88 ไปเลยอีดอกจะมีเลขอะไรทรงพลังไปกว่านี้นาทีนี้
อุ้ยสิริแกมีวิสัยทัศน์ ความคิดโคตรดีเลยสิริถ้าถูกงวดนี้นะฉันจะชาร์จแบตแกให้เต็มเลยสิริ
พักตอแหลแล้วรีบไปซื้อก่อนลอตเตอรี่จะหมดนะกะเทย
ว้ายกูบ่ช่วงเด้กูบ่ช่วง
กินได้ซุแนวแม่นบ่
เออ กูกินได้ซุแนวกูมันเป็นคนง่ายๆคำล้อมันเป็นคนง่าย
ง่ายๆ กินไวๆ หมูทอดเอา
หมูทอด มึงไม่รู้อะไรซะแล้ว อาหารทุกอย่างที่ผ่านกระบวนการทอด ผ่านน้ำมันเนี่ย มึงรู้ไหมว่าเมื่อกินเข้าไปแล้ว มันจะทำให้อนาคตร่างกายของเราเนี่ย อาจจะเป็นเส้นเลือดอุดตันในไขมันค่ะ
ไขมันอุดตันในเส้นเลือด
เออนั่นละนั่นละอีหยังก็ได้เส้นมันไขมันไขมันอุดตันอีหยังก็แล้วแต่นั่นละมันสิส่งผลเสียต่อสุขภาพในภายภาคหน้าค่ะ
บ่ได้ปึกแต่เรื่องเวลาเนาะมึงนี่เนาะ กูว่าเด้อ
กูง่ายๆ ได้หมดเลย
กะเพราไก่
ปัจจุบันนี้โรงงานหรือแม้กระทั่งที่ไหนก็แล้วแต่ที่เลี้ยงไก่นะคะ เขามีการฉีดสารเร่งเข้าไปค่ะ